เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ครม.เห็นชอบหลักการมาตรการเยียวยาค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาสนับสนุนค่าใช้จ่ายแก่ผู้ปกครอง สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคน และอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบในหลักการมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับอุดมศึกษาของภาครัฐและเอกชนโดยมาตรการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการกรอบวงเงิน สองหมื่นสามพัน ล้านบาทสำหรับนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่งเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครอง สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนจัดสรรค่าใช้จ่ายให้แก่สถานศึกษาเพื่อช่วยจัดการเรียนการสอนลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายในโรงเรียนเอกชนให้เท่ากับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทโดยสถาบันอุดมศึกษาของเอกชนค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษารัฐสนับสนุนในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคนนอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดครอบคลุม สิบสาม จังหวัด หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ดจุดหกแปดหก ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดเก้าเก้า ล้านบาทโดยแบ่งเป็นเงินช่วยเหลือให้แก่นายจ้างในระบบประกันสังคมใน เก้า ประเภทกิจการใน สิบสาม จังหวัดกลุ่มเป้าหมาย เจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปดจุดหกสามหนึ่ง ล้านบาทและเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สัญชาติไทยที่เป็นลูกจ้างในกิจการนายจ้างตามคุณสมบัติจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์ห้าห้า ล้านบาทและที่ประชุมยังได้อนุมัติกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง ล้านบาทให้สปสช.เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้กับหน่วยบริการสถานพยาบาลที่ให้บริการด้านสาธารณสุขโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนทุกสิทธิ์ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกลุ่มเป้าหมาย สามล้านห้าแสนแปดพันหกสิบ ราย ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับการตรวจคัดกรองไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สามล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อย ราย ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ได้รับบริการสาธารณสุขจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ราย และผู้ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ ราย ปิดท้ายกันที่พาณิชย์เตรียมเข้าร่วมประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจอาเซียนติดตามแผนการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า นางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าอาเซียนมีการกำหนดประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอส อี โอ เอ็ม ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคมนี้และการประชุมประเทศนอกภูมิภาค สิบสาม ประเทศได้แก่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง สหรัฐ แคนาดา อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รัสเซีย สหภาพยุโรป สหราชอาณาจักร และสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ ห้า สิบเอ็ด และ สิบหก สิงหาคมนี้ผ่านระบบการประชุมทางไกลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี เอ็ม ในเดือนกันยายนนี้ โดยที่ประชุม เอส อี โอ เอ็ม จะมีการติดตามการดำเนินงานสำคัญของอาเซียนเพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจภูมิภาคของการระบาดโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกด้านการค้าเพื่อการรักษาและการส่งเสริมความเชื่อมโยงของห่วงโซ่การผลิต ซึ่งจะพิจารณาขยายบัญชีสินค้าจำเป็นที่อาเซียนไม่จำกัดการส่งออกในช่วงโควิดเพิ่มเติมจากยาและเวชภัณฑ์ รวมทั้งความพยายามเพิ่มบทบาทอาเซียนเชิงรุกในการพัฒนาภูมิภาคให้ตอบรับกับแนวโน้มของโลก นอกจากนี้ที่ประชุมจะติดตามเร่งรัดการดำเนินการแก้ไขตามแผนงานด้านเศรษฐกิจที่บรูไนในฐานะประธานอาเซียนผลักดันให้อาเซียนดำเนินการให้สำเร็จในปีนี้และในส่วนของการประชุมอาเซียนกับประเทศนอกภูมิภาค สิบสาม ประเทศ ก็จะมีประเด็นการประชุมสำคัญสำคัญเช่น การทบทวนความตกลงการค้าสินค้าภายใต้กรอบข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนอินเดีย การเปิดเสรีสินค้าเพิ่มเติมภายใต้พิธีสารยกระดับความตกลงการค้าอาเซียนจีน และการเตรียมเสนอรัฐมนตรีเศรษฐกิจพิเศษ ความเป็นไปได้ถึงการเจรจาจัดทำข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนแคนาดา จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.